Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ 9 เมษายน 2024 ซีรีส์ ค้นพบอัตลักษณ์ ผ่านการสำแดงจากความจริง วันที่ 3 เรามั่นคงและปลอดภัย ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 13 ถึง 14 บอกกับเราว่า ในพระคริสต์ท่านทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นด้วย คือเมื่อพวกท่านได้ยินสัจวาทะคือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของท่าน และวางใจในพระองค์แล้ว พวกท่านก็ได้รับการประทับตราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามที่ทรงสัญญาไว้ พระวิญญาณนั้นเป็นมัดจำในการรับมรดกของเรา จนกว่าคนของพระเจ้าจะได้รับการไถ่เพื่อเป็นการยกย่องพระเกียรติของพระองค์ มารต้องการให้เราเชื่อคำโกหกว่าเราไม่คู่ควร เพื่อมันจะทำให้เราตกเป็นทาสของบาปและความสิ้นหวัง เรามักจะตำหนิตนเองเกี่ยวกับพฤติกรรมและความบาปของเรา หนักอึ้งจากความรู้สึกผิด และจากการประณามตัวเองในความคิด ในสถานการณ์เช่นนี้ อาจเป็นไปได้ว่าเรากำลังพิจารณาการให้อภัยของพระเจ้าบนพื้นฐานความรู้สึกของเรามากกว่าที่จะยึดมั่นในพระวจนะของพระองค์ แต่อารมณ์ของเราไม่สามารถแยกแยะความจริงจากคำโกหกได้ มันเพียงแค่ตอบสนองต่อสิ่งที่เราคิด การตัดสินว่าสิ่งใดเป็นความจริงตามสิ่งที่รู้สึกนั้นเป็นเรื่องอันตรายยิ่ง ความรู้สึกจะเกิดขึ้นและหายไป แต่พระวจนะของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 1 ย้ำเตือนกับเราว่า เพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ พระเมตตาและพระคุณของพระเจ้าจะช่วยเราให้หันกลับจากวิถีชีวิตบาปที่เคยกักขังเราไว้ดังเชลย เมื่อเราเชื่อและรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ เราก็จะได้รับการปลดปล่อยจากกับดักแห่งการประณามแช่งสาปตนเองผ่านความเชื่อในพระเจ้า วิธีเดียวที่ทำให้เรารู้ว่าเราได้รับการอภัยอย่างแท้จริงคือ ผ่านการเชื่อพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้น พระเจ้าทรงให้อภัยเราบนพื้นฐานของสิ่งที่พระคริสต์ทรงทำ ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เราทำ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าและเป็นมนุษย์ผู้สมบูรณ์แบบที่สิ้นพระชนม์เพื่อเราจะได้รับการอภัยบาปทั้งหมดของเราอย่างเต็มขนาดและบริบูรณ์ คือทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต พระเยซูสิ้นพระชนม์เพื่อบาปของคนทั้งโลก ไม่มีบาปใดที่ถูกละทิ้งเลย แต่พระธรรมเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 7 บอกกับเราว่า ในพระเยซูนั้น เราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการยกโทษจากการละเมิด โดยพระคุณอันอุดมของพระเจ้า เมื่อเราวางใจว่าพระคริสต์ทรงเป็นผู้ใด และพระองค์ทรงทำสิ่งใด เราก็จะได้รับการอภัยที่มาจากการเสียสละของพระองค์ หากปราศจากการให้อภัยอย่างสมบูรณ์ของพระเจ้าแล้ว เราก็ไม่สามารถจะมีความสัมพันธ์กับพระองค์ได้ และพระองค์ก็จะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ในเราได้เลย ทุกคนที่มีพระคริสต์ในชีวิต ต่างอยู่ในสถานะที่ได้รับการอภัยจากพระเจ้าตลอด 24 ชั่วโมง ในทุกวันของชีวิต พระคัมภีร์เรียกกระบวนการนี้ว่า การประกาศว่าเป็นผู้ชอบธรรม อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรามักตั้งคำถามเกี่ยวกับการให้อภัยของพระเจ้า อาจเป็นเพราะเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงให้อภัยเฉพาะความบาปในอดีต ไม่ได้รวมถึงความบาปในอนาคตของเรา เราจึงมักเข้าใจผิดว่า ความบาปใหม่ใดๆที่เราทำจะแยกเราออกจากพระเจ้าอีกครั้ง เมื่อเรารับพระคริสต์เข้ามาในชีวิต พระเจ้าทรงให้อภัยเราแล้วอย่างสมบูรณ์ ปัญหาตอนนี้จึงไม่ใช่เรื่องของการให้อภัยบาป แต่เป็นการที่ต้องเข้าใจและตระหนักว่าพระคริสต์ผู้ทรงพระชนอยู่ในเราจะปลดปล่อยเราให้เป็นไทยจากฤทธิ์อำนาจแห่งการทำลายล้างของความบาปแล้วจริงๆ ดังนั้นจงรับการอภัยจากพระคริสต์ไว้ จงเห็นด้วยกับพระเจ้า และขอบคุณพระองค์สำหรับการอภัยอย่างบริบูรณ์ของพระองค์ นี่คือจุดเริ่มต้นของเสรีภาพ เพราะหากเราไม่เชื่อว่าพระเจ้าทรงให้อภัย เราก็กำลังมองว่าการสิ้นพระชนม์ของพระคริสต์บนไม้กางเขนไม่เพียงพอที่จะชดใช้บาปของเรา พระธรรมอิสยาห์บทที่ 44 ข้อที่ 22 เราได้ลบล้างการทรยศของเจ้าเสียเหมือนเมฆ และลบล้างบาปของเจ้าเหมือนหมอก จงกลับมาหาเรา เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว สิ่งที่ต้องใคร่ครวญและสะท้อนคิดในวันนี้ เหตุใดเราจึงยังรู้สึกฟ้องผิดทุกครั้ง เมื่อเราจมอยู่ในความบาป มีเคล็ดลับใดที่จะช่วยให้เราไม่แช่ตัวอยู่กับความรู้สึกนั้นได้บ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาที่รัก เรารักพระองค์ เราขอบคุณที่วันนี้เรามั่นคงและปลอดภัย เมื่อเราดำเนินอยู่ในทางของพระองค์ เราขอบคุณที่วันนี้พระเจ้าทรงย้ำเตือนเราอีกครั้ง ว่าเราได้รับการอภัยแล้วโดยพระโลหิตของพระคริสต์ ขอทรงปกป้องเราจากคำโกหก จากการพยายามจะรอดด้วยกำลังของตัวเอง ขอทรงทลายความเย่อหยิ่งในใจเรา เพื่อเราจะถ่อมหัวใจและพึ่งพาพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน